โอเคครับ ก็ ขอกราบสวัสดีชาว Iruna Thailand ที่น่ารักทุกๆคนทุกท่านด้วยนะครับ โอเค วันนี้ผมกับแฟนก็จะมาสอนทำ อาวุธขว้างปา อันใหม่นะครับ เออ ใหม่ ใหม่ล่าสุดเนี่ย เออ ที่มันเพิ่งจะอัปเดตเข้ามานะ โอเค สวัสดีท่านผู้ชมก่อนแล้ว
ก็สวัสดีจ้ะ
โอเคนะครับ วันนี้ก็มา อยู่กับแฟนนะ โอเค อยู่กับแฟนนั่นแหละ โอเค ก็ อาวุธปลาที่จะมาสอนสร้างนะครับ ก็เป็นอาวุธตัวนี้นะ ต้องขอบอกก่อนนะ มันไม่มี drop นะครับ มันต้องสร้างอย่างเดียวนะ ย้ำว่าต้องสร้างอย่างเดียวนะครับ มันเป็นอาวุธ ธาตุเนี่ยอยู่ไหนวะ อาวุธเยอะจัด นี่ไง สตาร์วอร์นะครับ หน้าตาของมันก็จะเป็นแบบนี้เลย เหมือนไม้กางเขนนะครับ นะ โอเค option ของมันก็มีผล กับธาตุแสงเพียงหนึ่งครั้ง อาวุธโจมตีธาตุมืดบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ เอ็น ที บวก แปด หน่วย เอ็ม พี บวกสูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ skill delay ลบ หนึ่งจุดสอง วินาทีนะครับ เมื่อป้องกันมีโอกาส หลบหลีกสูงขึ้น โอเค สถานที่สร้างนะก็อยู่ที่ ปราสาทมิโอเรธานะครับ โอเค สร้างที่ช่างตีเหล็กนะครับปะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันต้องใช้ของอะไรสร้างปะตัว โอเคนะครับ ก็ สร้างที่ร้านตีอาวุธดูฮานนะครับ โอเค ก็ กดตีเหล็กผลิตนะครับ ก็ การสร้างนะครับ ก็ Start War นะครับ สิ่งที่เราต้องใช้ก็คือฐานดาบแห่งแสง หนึ่งชิ้น ซิริมาไนท์ห้าชิ้นนะครับ โอริคาคุสิบชิ้นนะครับ โอเคครับ ก็ไปดูเลยว่าของพวกเนี้ยมัน drop จากไหนนะครับ ไป โอเคครับ ก็เจ้าบอสโคดันนะครับ ก็ drop เป็นขยะสองนะครับ ใช้ฐานดาบแห่งแสงนะครับ ใช้ทั้งหมดหนึ่งชิ้นนะครับ โอเค ย้ำนะ หนึ่งชิ้นนะ โอเค ตัดไปดูกันชิ้นต่อไปกันเลยปะ โอเคครับ ก็เจ้า เชลกอฟเนี่ยก็จะ drop เป็น ขยะสามปะ ถ้าจะไม่ผิดนะ ขยะสามขยะสองแหละไม่แน่ใจนะ ก็ใช้ ชิริมาไนนะครับ ซิริมาไนชิริมาไนเนี่ยก็ใช้ทั้งหมดห้าชิ้นนะ ย้ำว่าห้าชิ้นนะ ก็ drop จากเจ้า เชลกอฟนะครับ โอเค เดี๋ยวก็ตัดไปดูกันชิ้นต่อไปกันเลยปะ โอเค ก็เจ้า ซาโลนะ ก็จะ ซาโลร้อยห้าสิบร้อยเจ็ดสิบอ่ะ ก็มันจะ drop เป็นเหรียญ ซาโลขั้นขั้นสูงนะ ก็ตีตัวนึงมันก็จะตกอ่ะ ก็คือตีปุ๊บ แล้วก็เอาไปแลกได้นะ แล้วก็เอาไปแลกเป็นโอรินะ สิบชิ้น คือมันง่ายนะครับ โอเคนะ มันง่ายกว่าเราไปลงเลสอะไรพวกเนี้ย หรือไม่ก็ไปหาซื้อตามเกาะก็ได้ครับ โอริหาง่ายครับ ใช้ทั้งหมดสิบชิ้นนะครับ โอเค แล้วก็ไปสร้างกันเลย เราหาครบหมดแล้วปะ โอเคครับ เราหาครบหมดแล้ว แล้วก็มาที่ร้านตีอาวุธดูหาเลยนะครับ แล้วก็กดร้านตีอาวุธนะครับ แล้วกดผลิตอาวุธนะครับ แล้วก็กดคำว่าการสร้างนะ แล้วก็กดไปเลย Star Wars นะครับ ก็กดสร้างเลยนะ คือต้องบอกก่อน คือการสร้างเนี่ย มันจะสุ่มรูและสุ่มตันนะ แล้วก็ต้องบอกก่อนนะว่า แอด เอ็ม เอ เอ็กซ์ เนี่ยคือแอดตันอ่ะ มันตันแอดที่สามร้อยสามนะครับ โอเค ก็ไปสร้างกันเลย ลุ้นรูลุ้นตันกันไปปึ๊บ ได้รูนะครับ ดูดิได้แอดเท่าไหร่ ได้แอด ได้แอดน้อยนะครับ โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมนะครับ เพิ่มกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ เอาวันนี้เลย
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายครับ